I don't mind if you stay all the time, I'll never let go. I don't mind if you stay by my side, never let go.
สวัสดีค่ะคุณบิวอันนี้คุณบิวมาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะ แล้วคุณบิวรู้จักบริษัทรุ่งเรืองรถยนต์ได้อย่างไรคะ
อ๋อ จากเว็บไซต์วันทูคาค่ะ
โอ้มาจากเว็บไซต์วันดูคานะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วทำไมคุณบิวถึงตัดสินใจซื้อรถที่เราคะ
อ๋อ รู้จักเว็บไซต์แล้วเห็นว่า สวย
อืม
ทรงสวยสภาพดีค่ะเลยถูกใจให้น้ามาดูให้ก่อน
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรออ๋อคุณน้ามาดูให้ก่อนเนาะแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะแล้ววันนี้คุณบิวเห็นรถของจริงแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ สวยค่ะ
อ๋อถูกใจใช่ไหมคะคันนี้
ถูกใจค่ะ
โอเคค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณบิวมากๆเลยนะคะ ที่มาใช้บริการบริษัทรุ่งเรืองรถยนต์นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
I don't mind if you stay all the time, I'll never let go. I don't mind if you stay by my side, never let go. I don't mind if you stay all the time, I'll never let go.